วัลดารานำชายยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในสภาวะที่ผู้คนส่วนใหญ่ตึงเครียดกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือโรคระบาดอย่างไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงอยู่กับเราหลายคนพยายามที่จะก้าวข้ามความเครียดจากสิ่งเหล่านั้นโดยอาศัยผลงานบันเทิงเข้ามาเป็นตัวบำบัดสร้างความสนุกและเสียงหัวเราะ กลัฟ-คณาวุฒิคือนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับที่มาสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมในเวลาที่หลายคนต้องการความสุขผ่าน character ของขาวหนุ่มหน้าหวานเสียงเหน่อที่เดินทางมาตามหาความฝันของตัวเอง
แล้วมึงเป็นใครวะ กูเป็นใคร มันไม่ใช่เรื่องของพวกมึง
ค่ะสอขอแสดงความยินดีกับคุณกลัฟ-คณาวุฒิค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
หลายคนได้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ โอ้โหตีบทแตกมากๆเลยนะคะ หนุ่มกลัฟ-คณาวุฒิของเรา ขยับตรงกลางนิดนึงนะคะ ให้สื่อมวลชนนะคะได้เก็บภาพไว้นะคะ ให้หนุ่มกลัฟได้กล่าวความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะคะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณมายาอวอร์ดมากๆนะครับผมสำหรับรางวัลนี้นะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่จากทางช่องสามนะครับ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับผม แล้วก็พี่ๆทีมเมเจอร์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกๆคนเนี่ยก็จะมีภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับแล้วกันครับผมที่คอยช่วยเป็นกำลังใจคอย support นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็หลังจากนี้ผมก็จะทำผลงานออกมาให้ดีนะครับผมแล้วก็มีคุณภาพเพื่อพัฒนาวงการบันเทิงไทยต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับหนุ่มกลัฟ-คณาวุฒินะคะ เมื่อสักครู่ขออนุญาตแก้ไขนะคะผู้เชิญรางวัลคุณณภัสสรเทพชนะกูลนะคะนักแสดงสังกัดค่ายมนต์วิจิตรนั่นเองค่ะ
รายการร้องข้ามกำแพงช่อง Workpoint ที วี ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าคอนเทนต์ไทยก็เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติเช่นกัน มี สิบเอ็ด ประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิต รวมไปถึงศิลปินระดับเอเชีย เดินทางมาร่วมงานถ่ายรายการ นับเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมบันเทิงไทยอย่างแท้จริง
ขอแสดงความยินดีกับรายการร้องข้ามกำแพง The Wall Song ทางช่อง Workpoint ด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นหนึ่งรายการนะคะที่โอ้โหผู้ชมล้นหลามนะคะแล้วก็เสียงตอบรับเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสนุกจริงๆนะคะ เรียนเชิญรับรางวัลตรงกลางเลยนะคะ หนึ่งรางวัลคุณภาพนะคะสำหรับรายการวาไรตี้นั่นเองค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับรายการร้องข้ามกำแพงครับก็วันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า Content is King เนี่ยคนไทยทำได้จริงๆเพราะรายการนี้คนไทยเป็นคนคิดแล้วก็เป็นคนทำซึ่งทำให้เห็นว่า คอนเทนต์ของบ้านเราเนี่ยนอกเหนือจาก มันจะสนุกสนานอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงแล้วเราก็เรียกมันว่าวงการมายาแต่วันนี้ภาพของวงการมายามันชัดเจนจริงๆจนมันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์และโด่งดังไปทั่วโลกขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
และก็เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับรางวัลนี้ผ่านไปแล้วนะคะ
และรางวัลซีรี่ส์แห่งปี สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ พี่จะตีนะเนยจาก Crash Revolution ทางช่อง สาม เอช ดี ครับผม
แค่นี้ก็ทนไม่ไหวแล้วนะ ไม่ต้องจ้องเราขนาดนี้ก็ได้ มันไม่ดีจะหายไปไหนหรอก ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะพี่จะตีนะเนยนะคะ โอ้โหสองหนุ่ม
คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็
มา
ซีรีส์เรื่องนี้
มาพร้อมกับผู้จัดนะคะพี่หน่องของเรานี่เองนะคะ นะคะ ขอบคุณผู้มอบรางวัลนะคะ เราให้ทางทีมนักแสดงนะคะได้กล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งนะคะ ก็ ขอขอบพระคุณมายาทีวีอวอร์ดมากๆนะคะ ที่มอบรางวัลที่ทรงเกียรตินี้ให้กับซีรีส์พี่จะตีนะเนยนะคะ ในท่ามกลางซีรีส์มากมาย ก็ถือเป็นกำลังใจมากๆนะคะ ให้กับทีมผู้กำกับนะคะ คุณแชมป์นะคะ นักแสดงและผู้เกี่ยวข้องทุกๆท่านก็ที่สำคัญขอขอบคุณทุกเสียงกรี๊ดนะคะ แฟนคลับที่ส่งกำลังใจอย่างมากมายมาให้อย่างตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็อยากคงอยากได้ฟังเสียงพี่กับเนยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเชิญน้องบอมเลยค่ะ
นี่
ครับผมก็เอ่อรู้สึกขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่อ่าทาง Maya TV Award นะครับได้เชิญพวกเรานะครับ แล้วก็ให้พวกเราได้เข้าชิงในสาขาอ่าซีรี่ส์แห่งปีด้วยนะครับ ก็จริงๆ ปีที่แล้วเรายังคุยกันอยู่เลยนะว่าเฮ้ยซีรีส์เราจะมีโอกาสไหมที่จะได้รางวัลแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วก็เป็นรางวัลแรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับผม แล้วก็อยากจะขอบคุณอ่าพี่หน่องด้วยนะครับ แล้วก็ Broadcast Thai Television ด้วยครับผม แล้วก็อ่าพี่แชมป์ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยครับที่อ่ามอบโอกาสนะครับ ให้เราได้เป็นที่วัดพลูแล้วก็ในวัดพลูนะครับผม แล้วก็อ่าขอบคุณทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆท่านเลยครับผมที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้สมบูรณ์มากๆเลยครับ
นะคะอีกท่านหนึ่งเลยค่ะ
เอ่อโอเคครับก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะครับใช่ เพราะว่า พี่เขาทุกคนนะครับทำงานอย่างเต็มที่มากนะครับทำให้พี่ตีเนยออกมาแบบสมบูรณ์แบบ perfect มากนะครับใช่ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับอ่าแรง support แรง ขอบคุณครับ <laughs> แรงสนับสนุนนะครับให้กำลังใจเราดีมากใช่จุ๊บๆนะครับ
นี่ แรง support ของเรานะคะและนี่คือทีมพี่จะตีนะเนยขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอแสดง
บอกได้เลยนะคะว่าปีนี้ผู้เข้าชิงสวยและมีเสน่ห์ทุกคนจริงๆเลยค่ะ แต่ว่ารางวัลนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีให้กับคุณอิงฟ้าวราหะค่ะ Hello อิงฟ้า แต่ว่าปีนี้นะคะคุณอิงฟ้าวราหะไม่สามารถมารับรางวัลได้นะคะ ทางทีมงานจึงขออนุญาตให้เกรซรับรางวัลแทนพี่อิงฟ้าค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ก็